สวัสดีครับ ผมติ๊กนะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถเข้าใหม่น่าใช้ ปีใหม่นะครับ ปี สองพันสิบห้า Honda City หนึ่งจุดห้า นะครับ ออโต้ มี Airbag เอ บี เอส นะครับ เป็นรถสวยนะครับ ไม่ได้เชนแล้ว ขนาดยาง สิบห้า นะครับ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบห้า ปียี่สิบนะครับ แม็กซิส เจ้าของเพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับ ยางใหม่ ใช้ได้อีกนานนะครับ ดูเนื้อยางนะครับ เนื้อยางใหม่เลย ภายนอกดีไซน์สวยนะครับ ซิตี้รุ่นใหม่ล่าสุด สีดำเงางาม มีกันสาดนะครับ รอบคัน ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ แต่ประตูเป็นหนัง แอร์เป็นดิจิตอลนะครับ มี มีจอด้วย จอ Android นะครับ จอ Android ขนาดกว้างมากนะครับ เบาะหน้าเบาะหลังสวยงามนะครับ เบาะหนังนะครับ ไฟท้ายสวยนะครับ มีกล้องหลังด้วย ภายนอกนะครับ สวยงาม มีสปอยเลอร์หลังนะครับ ปุ่มสตาร์ทเป็น push start นะครับ นี่ ปุ่มสตาร์ทมือนะครับ นี่พวงมาลัยปรับวิทยุได้ ปรับเสียงได้นะครับ เล่นจอ Android เปิด Wi-Fi ตอนนี้เปิด YouTube อยู่นะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ กุญแจนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นรีโมทนะครับ สองดอก โหมดประหยัดน้ำมันคอนนะครับ คันนี้ไมล์ไม่เยอะครับ ไมล์อยู่ที่แสนหนึ่งครับ เรือนไมล์เรืองแสงสีฟ้า เบาะหน้าเบาะหลังใหม่มาก ลองมาดูราคานะครับ ตอนนี้ราคานะครับ จัดโปรปีใหม่ นี่เลย เราขายอยู่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน เราไม่ขาย เราลดราคามาเหลือ สามเก้าแปด แค่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ค่างวดผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพัน ต้นๆ จัดกันไปเลยครับ ปี สิบห้า สนใจติดต่อเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ เรามาชมท้ายรถนะครับ ด้านท้ายนะครับมีพลาสติก Honda City รองพื้น ยางอะไหล่ยางใหม่นะครับไม่เคยใช้ ยางอะไหล่ใหม่มาก ท้ายรถสวยร่องน้ำเดิมๆครับ รถไม่มีอุบัติเหตุครับ รถไม่มีขยับ รถตัวอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการไขครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ วีเทค เครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับคานหน้าเดิมโช้ครถฝากระโปรงเดิมๆครับ น็อตทุกตัวเดิมหมด ไม่มีร่องรอยของการถอด นี่ดูได้จาก รถ นี่เป็นรถเดิมๆครับ รถฝากระโปรงซ้ายขวา ไม่มีร่องรอยการถอดนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่น้ำท่วมนะครับ ไม่มีชนหนัก สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ใครได้ไปคันนี้คุ้มเลยนะครับเที่ยวปีใหม่ หายากครับสภาพหนึ่งในร้อยครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ